คาร์ซิตี้มีความสงบสุขอีกครั้งด้วยการลาดตระเวนของแมทและแฟรงค์ ดูเหมือนว่าไม่มีใครกล้าก่อปัญหาเมื่อสองคนนี้อยู่เลย ท่าทางแมทจะสงสัยอะไรบางอย่าง เดี๋ยวนะ นั่นไม่ใช่อาชญากรที่ไหน นั่นทอมเจ้ารถลาก ว่าแต่ว่าเขาไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ โธ่ไม่นะ มีคนขโมยล้อรถใหม่จำนวนมากไปจากอู่ซ่อมรถของทอม ไม่ต้องห่วงนะทอม สองคนนี้จะตามจับตัวเจ้าหัวขโมยและเอาล้อมาคืนเธอให้ได้ เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ ดูคล้ายๆกองล้อรถเลย อ้าวแต่ไม่ใช่ เป็นแค่กล่อง เอ๊ะ นั่นแฟรงค์เห็นอะไรน่ะ รอยยางรถ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนที่ทิ้งรอยนี้ไว้จะต้องขับรถเร็วมาก เหมือนพวกหัวขโมย รถบรรทุกคันนั้นเต็มไปด้วยยางใหม่ๆ จะต้องเป็นขโมยแน่ๆเลย การตามล่าเริ่มขึ้นแล้ว เร็วเข้า เขากำลังหนีไปได้นะ เธอกำลังปิดทางเขาแล้วแมท เร็วเข้า อ้าว ทำไมแมทยังยิ้มอยู่ได้ล่ะเนี่ย อ๋อ แฟรงค์อยู่นั่นนั่นเอง เขาต้องคาดเดาได้ว่าเจ้าหัวขโมยจะหนีไปทางนั้น เอาล่ะ ซอนนี่จิม เธอถูกจับแล้ว และที่เดียวที่เธอจะไปตอนนี้ก็คือโรงพัก โอ้โห เป็นการตามล่าที่เหลือเกินจริงๆ พวกเธอฉลาดมากเลยนะที่เดาได้ว่าคนร้ายจะหนีไปทางนั้น เราก็ไปปิดถนนได้ทันที ทอมจะต้องดีใจมากแน่ๆ พูดถึงทอมเขาอยู่นี่ไง ไม่เป็นไรแล้วนะทอม เขาไปไหนไม่ได้แล้ว แมทกับแฟรงค์นำยางกลับมาคืนให้เธอด้วย ทีนี้เธอก็สามารถช่วยซ่อมรถอื่นๆในคาร์ซิตี้ได้เหมือนเดิมแล้ว เยี่ยมมากทุกคน สวัสดีเคที่ สบายดีไหม โอ้โห เธอวิ่งเร็วมากเลย ฉันแทบตามไม่ทันแน่ อู้ นี่ดูน่าสนุกจัง ระวังรถคันอื่นด้วย เอาล่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีรถแล่น ได้หายใจหายคอกันหน่อยเนาะ เคที่ ระวัง โธ่ เคที่ เธอโอเคไหม เดี๋ยวฉันจะเรียกทอม เจ้ารถลากมาให้ เขาช่วยซ่อมเธอได้ นี่ทอม เคที่ เจ้ารถจำลองกำลังมีปัญหา ไปช่วยเธอหน่อยได้ไหม งั้นก็รีบไปกันเลย ไปทางซ้าย ทีนี้ก็ไปทางขวา นั่นแหละ ตรงไปเลย เราเกือบถึงแล้ว ดูสิทอม เคที่อยู่นั่นไง รีบไปหาเขากันเถอะ เคที่ ทอมอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องกังวลแล้วนะ เธอปลอดภัยแล้วล่ะ เราจะพาเธอไปโรงจอดรถนะ พร้อมไหมทอม ไปกันเลย เอาล่ะ เรามาถึงโรงจอดรถแล้ว เคที่ ทอมจะเริ่มตรวจดูเธอแล้วนะ ใช่แล้วทอม เคที่ต้องการล้อใหม่ อันนี้ใช้ได้ไหมทอม ไม่ อันนี้คือล้อของแฟรงค์ อันนี้ล่ะ ไม่ อันนี้คือล้อของรถเกลี่ยดิน แล้วอันนี้ล่ะ เยี่ยมไปเลย จริงสิ เราต้องเปลี่ยนประตูทั้งบานเลย รอยร้าวมันใหญ่เกินกว่าจะซ่อมได้ เธอจะเลือกประตูไหนดีล่ะทอม อันนั้นหรอ ไม่ อันนี้ล่ะ ไม่ใช่หรอ แล้วอันนี้ล่ะ ใช่เลย ประตูบานนี้เหมาะกับเคที่สุดๆ สีเดียวกันด้วย เจ๋งไปเลย งั้นตอนนี้มาเปลี่ยนที่บังโคลน อันนี้ดูเก๋มาก เคที่ต้องชอบแน่ๆเลย ดูดีสุดๆ คิดอะไรอยู่เหรอทอม พูดออกมาเลย โอ้โห ต้องอาบน้ำให้เคที่ เธอดูใหม่เอี่ยมอ่องไปเลย เอาล่ะ พร้อมไหม ไว้เจอกันใหม่นะเคที่ ระวังก้อนหินตามถนนล่ะ